ตายอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
จังหวะไม่ได้เลย
กูขอเลื่อนฉากปิดเลยได้ไหม
กูปิดเถอะ เลื่อนฉากปิดให้ได้ไหมคะ
บางคนชั่งน้ำหนักเขาก็ต้องการเอา เพื่อผ้าอาผ่อนออกเขาก็ถอดชั่งน้ำหนักตรงนั้นแล้วก็เดินไปกินน้ำ
โอ้ย
หิวน้ำจังเลยเนาะ
หนูคุณระวังเขาเตะ
ได้เวลาสแกน ทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 22 นาฬิกา
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ GURU จราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับสภาพการจราจรในช่วงเย็นๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเขามีมหกรรมลดราคาสินค้าทั้งห้างเลยค่ะ 90% นะคะแล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะ หลังจากนั้นจะมีการปิดเพื่อปรับปรุงนะคะ ส่งผลให้สภาพการจราจรบนถนนบรมราชชนนีหนาแน่นตลอดทั้งวันค่ะ และสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรในเส้นทางของบรมราชชนนีฝั่งขาออกกับGURU จราจรในพื้นที่คุณชรินทราคงเอียดค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ GURU จราจรชรินทราค่ะ บอกได้เลยบรมราชชนีขาออกปิ่นเกล้าตอนนี้นะคะคึกคักมากเลยล่ะค่ะ สาเหตุกันนะคะ ก็เนื่องมาจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ มีการจัดการลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจราจร เราไปดูกันที่เส้นทางแรกค่ะ บรมราชชนนีขาออกเนี่ยนะคะ รับรถจากทางด้าน ราชดำเนินค่ะจรัญสนิทวงศ์จะเห็นได้ว่าโอ้ปริมาณรถมากค่ะ นี่คือสภาพการจราจรสดๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ปริมาณรถมากค่ะ การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าเลยละค่ะ ซึ่ง2ช่องทางซ้ายนะคะ กลายเป็นช่องทางที่จะเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ และก็ยังมี รถที่ปาดเบียดแล้วก็แซงกันอีกนะคะส่งผลให้การจราจรชะลอตัวค่ะ ท้ายแถวยาวถึงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า พาต้าปิ่นเกล้าค่ะ ค่ะเรามาดูกันทางด้านรถที่เลยด้านห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าปริมาณรถน้อยค่ะ การจราจรเคลื่อนตัวได้ดีเลยละค่ะ นั่นก็คือสาเหตุนะคะ มาจากการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะค่ะและค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะคะ ที่จะมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าตอนนี้เนี่ยนะคะเซ็นทรัลปิ่นเกล้าลดราคาจนถึง 31 มีนาค่ะ จะเดินทางมาก็เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนมาช้อปปิ้งเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะตอนนี้ดิฉันขอตัวไปช้อปปิ้งบ้างดีกว่านะคะ ไปแล้วค่ะคุณนีรนุช
ขอบคุณมากนะคะ พักกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้ค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า 1,114,000 บาทได้ง่ายๆ ผ่าน 3 ช่องทาง เพียงแค่อ่านนิตยสารบ้านและสวน และร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคูปองในนิตยสารบ้านและสวน เข้าร่วมตอบคำถามใน www.บ้านและสวน.com หรือชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาและร่วมสนุกทาง SMS แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ส่งมาที่ 4642900 วันนี้ถึง 30 เมษายน 2558
ถึงเวลาของ 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้กันแล้วค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือถนนราชดำริค่ะ จากแยกราชประสงค์นะคะ มุ่งหน้าออกไปทางแยกประตูน้ำติดต่อเนื่องจากแยกมักกะสันค่ะ อันดับที่ 4 คือถนนสาทรใต้นะคะ ติดสะสมจากจุดกลับรถตามแยกต่างๆ อันดับที่ 3 คือถนนรามคำแหงขาออกค่ะ จากแยกคลองตันมุ่งหน้าแยกรามคำแหงปริมาณรถมากอันดับที่ 2 นะคะ ถนนราชดำเนินกลาง จากแยกจปรมุ่งหน้าแยกผ่านฟ้าค่ะ ปริมาณรถมากรถติดสะสมค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ วิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้คืออโศกมนตรีค่ะ จากแยกอโศกเพชรนะคะ มุ่งหน้าไปที่แยกพระราม 9 เข้าสู่ถนนรัชดาภิเษกค่ะ ติดสะสมมาจากแยกสุทธิสารเลยนะคะคำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงค่ะ ให้คุณไปใช้ถนนดินแดง ถนนประชาสงเคราะห์หรือว่าเข้าซอยโพปั้น ซอยตลาดอยู่เจริญ เพื่อไปออกทางแยกรัชโยธินนะคะ ถนนพหลโยธิน หรือว่าถนนวิภาวดีรังสิตจะได้รับความสะดวกกว่าค่ะ พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ยพี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
และสำหรับคุณผู้ชม GURU จราจรของเรานะคะ อยากให้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ GURU จราจรค่ะ เพื่อลุ้นรับหนังสือดีๆ เล่มนี้ค่ะ กาลเวลาจารึกคนนะคะ ผลงานของคุณประมนสุทธีวงศ์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ GURU จราจรในเย็นวันนี้ พบกันใหม่อีกครั้งเช้าวันพรุ่งนี้ 6:55 น.สวัสดีค่ะ